ผลบอลเมื่อคืนวันที่ 27 กันยายน 2025 กลายเป็นค่ำคืนที่แฟนบอลทั่วโลกต่างจับตามอง เพราะมีการแข่งขันจากหลายลีกใหญ่และลีกดังที่ลงสนามพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นลาลีกา สเปน ลีกเอิง ฝรั่งเศส บุนเดสลีกา เยอรมนี แชมเปี้ยนชิพ อังกฤษ พรีเมร่าลีกา โปรตุเกส รวมถึงไทยลีกบ้านเราที่ต่างก็มีผลการแข่งขันอันเข้มข้นและเต็มไปด้วยสีสัน แต่ละคู่ล้วนมีความหมายทั้งในแง่ของคะแนนตาราง การลุ้นแชมป์การหนีตกชั้นหรือแม้กระทั่งการพิสูจน์ศักยภาพของนักเตะหน้าใหม่และกุนซือที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในช่วงที่ผ่านมาทำให้ค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าสนใจที่ต้องเล่าต่อแบบละเอียด เพื่อให้แฟนบอลทุกคนได้เห็นภาพชัดว่าฟุตบอลยังคงเป็นเกมที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ ความดราม่าและความไม่แน่นอน เริ่มต้นจากลาลีกาสเปนที่ยังคงเป็นลีกที่คนไทยและทั่วโลกติดตามกันอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะบิ๊กทีมอย่างเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา และแอตเลติโกมาดริดซึ่งต่างก็ลงสนามในสัปดาห์นี้แฟนบอลราชันชุดขาวได้เห็นทีมรักของตัวเองโชว์ฟอร์มสุดแข็งแกร่ง การประสานงานระหว่างกองกลางและกองหน้ามีประสิทธิภาพสูงมาก เกมรับแน่นหนาไม่ปล่อยให้คู่แข่งเจาะง่ายๆ ทำให้ผลการแข่งขันออกมาเป็นที่น่าพอใจของแฟนบอลทั่วสนามซานติอาโก เบนาเบล ขณะที่บาร์เซโลนาที่ต้องบุกไปเยือนคู่แข่งก็ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวัง เกมรุกยังคงดุดันแม้จะมีจังหวะผิดพลาดบ้าง แต่ก็สามารถเก็บ 3 คะแนนกลับออกมาได้สำเร็จ ฝั่งแอตเลติโกมาดริดเองก็ยังคงเล่นด้วยสไตล์เน้นเกมรับและการโต้กลับที่เฉียบคม แมตช์ของพวกเขาเต็มไปด้วยความดุดันทางกายภาพ และทำให้คู่แข่งเล่นได้ยากตลอดทั้งเกม ผลการแข่งขันลาลิก้าคืนนี้จึงเต็มไปด้วยการแย่งชิงพื้นที่บนตารางที่สูสี แฟนบอลต่างเฝ้าลุ้นว่าใครจะเป็นทีมที่ก้าวขึ้นมานำในช่วงต้นฤดูกาลนี้ ข้ามมาที่ลีกเอิงฝรั่งเศสซึ่งถูกจับตามองอย่างมากเพราะปารีสแซงแชกแมงยังคงเป็นทีมเบอร์หนึ่งในสายตา แต่พวกเขาก็เจอแรงกดดันจากหลายทีมที่พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ค่ำคืนนี้เปแอสเชลงสนามด้วยฟอร์มที่หวังเรียกความมั่นใจกลับมา การครองบอลของพวกเขายังเหนือกว่า แต่การเจาะแนวรับที่แข็งแกร่งของคู่แข่งไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าประตูแรกจะมาได้ก็ต้องรอจนเกือบครึ่งหลัง นักเตะดาวดังหลายคนยังคงเป็นตัวชูโรง ทั้งการยิงฟรีคิกอันแม่นยำและการลากเลื้อยที่สร้างเสียงฮือฮาในสนาม ส่วนทีมอื่นๆ อย่างมาร์เซย ลียง และโมนาโกก็ไม่ยอมแพ้แต่ละทีมมีเกมที่เข้มข้นและผลการแข่งขันก็ทำให้ตารางคะแนนลีกเอิงยังเปิดกว้างสำหรับการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ ไม่ได้มีเพียงแค่เปแอสเชเท่านั้นที่ดูมีสิทธิ์ ในบุนเดสลีกาเยอรมนีคืนนี้มีแมตช์ที่เป็นไฮไลท์สำคัญ โดยบาเยิร์นมิวนิกที่ยังคงเป็นขวัญใจแฟนบอลทั่วโลกลงสนามพบคู่แข่งที่ถือว่าสู้ได้อย่างสูสี ผลงานของเสือใต้ยังคงดุดันเกมรุกเร็ว และแม่นยำทำเอาแนวรับคู่แข่งต้องเหนื่อยหนัก แต่ที่น่าตื่นเต้นก็คือคู่แข่งไม่ยอมแพ้ง่ายๆพวกเขาสู้เต็มที่และยิงประตูตีเสมอได้ในบางช่วงของเกมทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความลุ้นระทึกจนวินาทีสุดท้าย ขณะที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ยังคงโชว์ศักยภาพเกมรุกอันรวดเร็วของเหล่าดาวรุ่ง ผลงานค่ำคืนนี้ทำให้แฟนบอลเสือเหลืองพอใจอย่างยิ่ง การแย่งชิงพื้นที่หัวตารางบุนเดสลีกาจึงยังคงเดือดพล่านเหมือนทุกฤดูกาลที่ผ่านมา แชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็เป็นอีกหนึ่งลีกที่เต็มไปด้วยความดุเดือด แม้จะไม่ใช่ลีกสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีก แต่ทุกทีมที่ลงสนามต่างมีเป้าหมายชัดเจนในการเลื่อนชั้น และทุกแมตช์คือการพิสูจน์ว่าพวกเขามีคุณสมบัติพอหรือไม่ ผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้หลายคู่เต็มไปด้วยประตูและการเล่นที่สูสี เสียงเชียร์จากแฟนบอลท้องถิ่นยังคงเป็นเอกลักษณ์ ทุกสนามมีความคึกคักการต่อสู้เพื่อพื้นที่เพลย์ออฟกำลังเข้มข้น และผลที่ออกมาก็ทำให้หลายทีมมีความหวังใหม่ในการกลับไปเล่นบนพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ในพรีเมร่าลีกาโปรตุเกสค่ำคืนนี้ก็เต็มไปด้วยการชิงชัยที่เข้มข้น ทีมใหญ่อย่างปอร์โตเบนฟิก้าและสปอร์ติ้งลิสบอนต่างก็ลงสนามพร้อมกันผลงานของแต่ละทีมสะท้อนให้เห็นว่าการแข่งขันแย่งชิงแชมป์ยังคงดุเดือด เกมของปอร์โตเต็มไปด้วยความเด็ดขาดในแดนหน้า กองหน้าตัวเก่งยิงประตูได้อย่างเฉียบคม ขณะที่เบนฟิก้ายังครองบอลเหนือกว่าและสร้างโอกาสได้มากมาย ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนเองก็ไม่ยอมน้อยหน้าเกมรุกไหลลื่นจนทำให้แฟนบอลพากันยืนปรบมือ ผลการแข่งขันทั้งหมดทำให้ตารางคะแนนแน่นขึ้นและบ่งบอกว่าฤดูกาลนี้จะเป็นการลุ้นกันจนถึงนัดท้ายๆอย่างแน่นอน และแน่นอนว่าคืนนี้แฟนบอลไทยก็ไม่พลาดที่จะติดตามผลไทยลีกซึ่งกำลังอยู่ในช่วงเข้มข้นไม่แพ้กัน เกมใหญ่ประจำสัปดาห์มีทีมชั้นนำลงสนามพร้อมหน้า สโมสรยักษ์ใหญ่จากกรุงเทพและต่างจังหวัดต่างโชว์ฟอร์มที่ดุดัน สนามแต่ละแห่งเต็มไปด้วยเสียงเชียร์ กองเชียร์ท้องถิ่นสร้างบรรยากาศที่ยอดเยี่ยม ผลงานของนักเตะไทยหลายคนโดดเด่นเป็นพิเศษ โดยเฉพาะผู้เล่นดาวรุ่งที่เริ่มได้รับโอกาสมากขึ้นในฤดูกาลนี้ นอกจากนี้ยังมีการตัดสินที่เป็นดราม่าเล็กๆจาก VAR ทำให้เกมยิ่งเข้มข้นกว่าเดิมผลการแข่งขันที่ออกมาส่งผลต่อการลุ้นแชมป์และการหนีตกชั้นอย่างมาก เรียกได้ว่าไทยลีกกำลังเติบโตขึ้นทั้งคุณภาพและความนิยมในหมู่แฟนบอล ค่ำคืนวันที่ 27 กันยายน 2025 จึงเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่พิสูจน์ว่า ฟุตบอลคือกีฬาที่รวมเอาความบันเทิง ความตื่นเต้นและความดราม่าเข้าไว้ด้วยกันไม่ว่าคุณจะติดตามลีกไหนก็ตามแต่ละแมตช์ต่างก็มีเรื่องราวของมันเอง บางทีมอาจได้เฮบางทีมอาจผิดหวัง แต่ทั้งหมดนี้คือเสน่ห์ที่ทำให้แฟนบอลยังคงเฝ้ารอดูทุกแมตช์อย่างใจจดใจจ่อ และหลังจากนี้ลีกใหญ่ๆทั่วโลกก็จะเข้าสู่ช่วงที่เข้มข้นยิ่งขึ้น การแย่งชิงตำแหน่งบนตารางคะแนนจะดูเดือดขึ้นเรื่อยๆ และแน่นอนว่าแฟนบอลทุกคนจะไม่พลาดที่จะติดตามไปจนถึงนัดสุดท้ายของฤดู